กันอีกแล้วจ้า กับงาน Food Travel at นครปฐมนครปฐมนิยมชมชิม
จัดโดย
สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครปฐมปัจจุบันนะจังหวัดนครปฐมเนี่ยเป็นจังหวัดแห่งการท่องเที่ยวเชิงอาหารที่น่าเที่ยวในอันดับต้นๆของประเทศไทยเลย
ซึ่ง ซึ่ง
ในแต่ละชุมชนเนี่ยเขาก็จะมีอาหารท้องถิ่นที่แตกต่างกันพาไปดูค่ะว่านครปฐมเนี่ยมีของดีอะไรบ้าง
เดี๋ยวจะ สวัสดีค่ะร้านเมี่ยงคำลำพญานะคะ อยู่กับแม่ค้าคนสวยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทำกันเลย สอบถามนิดนึงนะคะ ดอกบัวหรือใบท้องหลางอะไรเนี่ยค่ะ ปลูกเองเลยไหมคะ
ทุกอย่างจะปลูกเองแล้วก็ทำเป็นแปลงปลอดสารพิษด้วย
อ๋อ
ม
ปลูกีเอง
เลขทะเบียน GAP ก็คือเป็นตัว Q ที่ปลอดสารนะคะ
มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าปลอดสารพิษแน่นอนอันนี้ขายยังไงเอ่ย
ปลอด ถ้าเป็นไม้อะ20 บาท
ไม้ละ20 บาทเท่านั้นนี่เป็นแบบนี้นะคะ
นะคะ 20 บาท
เครื่องก็คือแน่นมากถ้าเป็นไม้20 แล้วถ้าเป็นถุง
เก้าอย่าง เป็นไม้ 20 บาทแล้วก็ถ้าเป็นชุดเล็กแบบเนี้ย89 บาท
นี่89 บาทนะคะโอ้นี่เซ็ตใหญ่เลยนี่นะคะ
ใช่ 100
อันนี้139ให้แม่ค้าทำกลีบบัวให้ทานนะคะ โอเค เมื่อกี้ก็กินหมดไปแล้วนะคะ จะบอกว่าอร่อยมากเลยค่ะแม่ค้ารสชาติจะแบบทานง่ายมันไม่มีกลิ่น ไม่มีรสชาติไม่ขมอร่อย แวะมาอุดหนุนนะคะ ร้านเมี่ยงคำลำพญาค่ะ อร่อยถูกปากแน่นอน ตอนนี้ก็อยู่กับร้านแม่ผันข้าวยำสมุนไพรค่ะ ตอนนี้มีอะไรขายบ้างคะในร้าน
ตอนนี้มีข้าวยำสมุนไพรที่เป็นตัวนี้นะคะ
ค่ะ
เราจะใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะซึ่งเป็นข้าวปลอดน้ำตาลทุกคนทานได้
ค่ะ โอ้
แล้วก็เราจะมีมะพร้าวคั่วนะคะที่เป็น
โอ้มีมะพร้าวคั่วด้วย
ใช่ที่เป็นมะพร้าวทับสแกนะคะ มันจะหอมอร่อย
ค่ะ
แล้วก็มีปลาทูป่นนะคะ เราจะใส่ปลาทูป่นใส่พริกป่น แล้วก็น้ำบูดูของเราเนี่ย
ค่ะ
จะทำมาจากปลาทะเลนะคะ
โอ
ปลาทะเลเราไปหมักเกลือแล้วก็มาต้ม
้
เอาก้างออกให้หมดกรองให้สะอาดเหลือแต่น้ำแล้วมาเคี่ยวกับสมุนไพร
ค่ะ โอ้ยกว่าจะได้ทานนี่หลายขบวนการมาก
ใช่ค่ะนะคะ จะมีมะนาว
อ่า
มีส้มโอ มีมะม่วง
ค่ะ
เพราะบีบมะนาวแล้วอะเราผสมทุกอย่างมันจะหอม หอมเสร็จแล้วมีมะม่วง
อืม
จะเคี้ยวเจอมะม่วงแต่ที่สำคัญ เราจะเคี้ยวไปเจอส้มโอ แล้วมันจะกรุบกรับกรุบกรับเปรี้ยวหวานอร่อย
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเป็นของดีจังหวัดนครปฐมของขึ้นชื่อของจังหวัดนครปฐมอยู่ในนี้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ อันนี้ขายเซ็ตละเท่าไหร่คะ
ค่ะ เส้นละ60 บาทค่ะ
60 บาทเท่านั้นทุกคนราคาไม่แพงเลยนะคะ แบบเครื่องแน่นมากๆเลยใครที่อยากมาลองร้านแม่ผันข้าวยำสมุนไพรนะคะ
ใช่
ก็แวะมาได้นะคะ อยู่ที่บูธ14 นะคะ ทุกคนแวะมาอุดหนุนกันได้ค่ะ มาต่อกันที่ร้านบ้านสวนแม่อุ้ยค่ะ นี่มีอะไรบ้างคะ
ร้านเราจะขายมันเบอรี่แปรรูปค่ะ ก็เป็นผลไม้พื้นบ้านแปรรูปอะค่ะ
ค่ะ
จากซอสมันเบอรี่ อันนี้เป็นตะลิงปิงอบซอสมันเบอรี่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเกียร์ศาสตร์มันเบอรี่ค่ะนี่มะม่วงหาวมะนาวโหอบซอสมันเบอรี่ อันนี้มันมะม่วงหาวอบซอส
ค่ะ
มันเบอรี่เหมือนกันแต่ว่าคลุกบ๊วย แล้วก็เป็นมันเบอรี่หยีตัวนี้
อ๋อ นี่ให้เอาเมนูตรงนี้โดยรวมอยู่ตรงนี้เลย
ใช่ตัวนี้เป็นตัว test ให้ลูกค้าชิมก่อนเลยค่ะ
อ่ะ อันนี้คือตัว test นะคะ ก็คือ
ค่ะ
ทุกอย่างนะจะทำจากมันเบอร์รี่ทั้งหมดเลย
ใช่อันนี้จะเป็น signature ของร้านเป็นมัลเบอรี่โยเกิร์ตค่ะ
โอ้
อันนี้ให้น้องชิม
มันเบอร์รี่โยเกิร์ตทุกคนโอ้น่ากินมากเลย
มันเบอรี่เนื้อมันเบอรี่ค่ะล้วนๆนะคะ
ค่ะ
เราทำเองปลูกเองค่ะเรา
ทำเองปลูกเองด้วย
ใช่นะคะอันสีมะม่วงคือมะม่วงอัญชันมะนาวค่ะ เป็นท็อปปิ้งทำเอง
อ๋อ
แล้วก็มีเม็ดบุก มีแยมลูกหม่อนมีลูกตาลค่ะ
อืมอร่อยมากเลยค่ะกินแล้วรู้สึกสดชื่นมากเลยใครที่ชอบแบบอบแห้งนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีแบบนี้ให้ซื้อนะคะ แล้วก็มีให้ชิมด้วยหน้าร้านนะคะ หรือว่าจะชอบมันเบอรี่โยเกิร์ตก็มีเหมือนกันค่ะ มาซื้อทานได้ที่งานนะคะ อยู่กันที่ร้านมาดิคาเฟ่นะคะ อันนี้เห็นว่ามียำส้มโอจากนครปฐมด้วยนะคะ อันนี้แบบทำยังไงอะคะ
ค่ะ ก็ใส่ส่วนประกอบหลาย ๆ อย่างค่ะ มีมะพร้าวคั่วค่ะหอมเจียวค่ะ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่แปลกกว่าคนอื่นเขา
นี่เลย
เป็นเปลือกส้มโออบแห้งไม่ขมเลย เพราะเราสกัดเอาความขมออกไปแล้วค่ะ ทานเล่นได้ ใส่ไปในข้าวผัดได้ ใส่ไปในไอศกรีมได้ กินเล่นเป็นของกินเล่นไปเลย แล้วเป็นสมุนไพรโดยกินแล้วช่วยรักษาอาการเจ็บคอแก้ไอขับเสมหะเจ็บคอได้เลยค่ะ
ค่ะ ส้มโอของนครปฐมก็คือมีประโยชน์อยู่แล้วนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เป็นของขึ้นชื่อประจำจังหวัดนครปฐมด้วยนะคะใครที่แวะมาก็แวะมาลองชิมนะคะยำส้มโอเป็นเมนูที่แปลกใหม่นะคะ
ค่ะ
ของชาวนครปฐมนี่คือแบบว่าอร่อยแน่นอน มีทั้งยำส้มโอ ชาส้มโอ แล้วก็ยาดมส้มโอค่ะ
ร้านว้าวเคบับก็มาค่ะ อันนี้จะเป็นเคบับสไตล์ตุรกีนะคะ
ค่ะ
เป็นเคบับไก่กินมากแล้วเขาให้เครื่องคือแน่นเวอร์ชิมแล้วอร่อยมากต้องมาลองจีเผือกก็มีนะคะขนมที่มาทำกันสดๆที่หน้าร้านเลยนุ่มๆหอมหวานอร่อยกำลังดี
น่า ลองชิม กะลอ เป็น แป้ง
ใครที่ชอบทานกะลอจีเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะคะจริงๆมีทั้งอาหารและเครื่องดื่มมากมายอีกหลายร้านเลยค่ะร้านเนี่ยมาจากชุมชนจังหวัดนครปฐมทั้งหมดที่อยู่จังหวัดนครปฐมหรือบริเวณใกล้คิดว่าไม่ควรพลาดงานนี้นะเพราะมีแต่ของดีประจำจังหวัดนครปฐมมาเสิร์ฟให้ถึงที่เลยทีเดียวมีการแสดงจากน้องๆเยาวชนมาเล่นดนตรีสดให้ฟังกันในงานงานนี้ถือว่าเป็นการยกระดับของดีจังหวัดนครปฐมที่แท้ทรูงานมีตั้งแต่วันที่
ค่ะ จริงๆทุกร้าน ใคร เคียง และยัง ด้วย ถู
23 ถึงวันที่ 27 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะที่เซ็นทรัลนครปฐมนะลานกิจกรรมชั้นจีมาชมมาชิมกันเยอะๆนะคะ
คะ ค่ะ